ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น เสียงอ่าน พระไตรปิฎก ฉบับหลวง โดย ปพิญญพัฒน์ ด้วงลา พระไตรปิฎก เล่มหนึ่ง พระวินัยปิฎก เล่มหนึ่ง มหาวิภังค์ ปฐมภาค หน้าที่ ยี่สิบห้า เรื่อง ลิงตัวเมีย ยี่สิบเอ็ด ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่ง เอาเหยื่อล่อลิงตัวเมีย ในป่ามหาวัน เขตพระนครเวสาลี แล้วเสพเมถุนธรรม ในลิงตัวเมียนั้น เสมอ ครั้นเวลาเช้า ภิกษุนั้น ครองอันตวาสกะ แล้วถือบาตรจีวร เข้าไปบิณฑบาต ในพระนครเวสาลี ครั้งนั้นแล ภิกษุหลายรูปเที่ยวจาริก ตามเสนาสนะ เดินผ่านเข้าไปทางที่อยู่ของภิกษุนั้น ลิงตัวเมีย นั้น แลเห็นภิกษุเหล่านั้น กำลังเดินมาแต่ไกลเทียว ครั้นแล้วได้เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้น ยกสะเอวบ้าง โกงหางบ้าง แอ่นตะโพกบ้าง ทำนิมิตบ้าง เบื้องหน้าภิกษุเหล่านั้น จึงภิกษุเหล่านั้น สันนิษฐานว่า ภิกษุเจ้าของถิ่น เสพเมถุนธรรม ในลิงตัวเมียนี้ แน่ ไม่ต้องสงสัย แล้วแฝงอยู่ณที่กำบังแห่งหนึ่ง เมื่อภิกษุเจ้าของถิ่น เที่ยวบิณฑบาตในพระนครเวสาลี ถือบิณฑบาตกลับมาแล้ว ลิงตัวเมียนั้น ได้เข้าไปหา ครั้นภิกษุเจ้าของถิ่น ฉันบิณฑบาตนั้นส่วนหนึ่งแล้ว ได้ให้แก่มัน ส่วนหนึ่ง เมื่อมันกินอาหารส่วนนั้นแล้ว ได้แอนตโภคให้ จึงภิกษุนั้น เสพเมถุนธรรม ในมัน ทันใด ภิกษุเหล่านั้น ได้กล่าว กับภิกษุสงฆ์นั้นว่า อาวุโส พระผู้มีพระภาค ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว มิใช่หรือ เหตุไร คุณจึงได้เสพเมถุนธรรม ในลิงตัวเมียนี้ เล่า จริงขอรับ พระผู้มีพระภาค ทรงบัญญัติสิกขาไว้แล้ว ภิกษุนั้นสารภาพ แล้วขานว่า แต่พระบัญญัตินั้น เฉพาะหญิงมนุษย์ ไม่เกี่ยวถึงสัตว์ดิรัจฉาน ตัวเมีย อาวุโส พระบัญญัตินั้น ย่อมเป็นเหมือนกันทั้งนั้น มิใช่หรือ การกระทำของคุณนั่น ไม่เหมาะ ไม่สม ไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ คุณไม่บวชในพระธรรม วินัย ที่พระผู้มีพระภาคตรัส ไว้ดีอย่างนี้แล้ว ฉะไหน จึงไม่สามารถ ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ บริสุทธิ์ได้ตลอดชีวิตเล่า อาวุโส ธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว โดยอเนกปริยาย เพื่อคลายความกำหนัด ไม่ใช่เพื่อมีความกำหนัด เพื่อความพราก ไม่ใช่เพื่อความประกอบ เพื่อความไม่ถือมั่น ไม่ใช่เพื่อมีความถือมั่น มิใช่หรือ เมื่อธรรมชื่อนั้น อันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว เพื่อคลายความกำหนัด คุณยังจะคิด เพื่อมีความกำหนัด เมื่อทรงแสดงเพื่อความพราก คุณยังจักคิดเพื่อความประกอบ เมื่อทรงแสดงเพื่อความไม่ถือมั่น คุณยังจักคิด เพื่อมีความถือมั่น อาวุโส ธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว โดยอเนกปริยาย เพื่อเป็นที่สำรอก แห่งราคะ เพื่อเป็นที่สาง แห่งความเมา เพื่อเป็นที่ดับสูญ แห่งความระหาย เพื่อเป็นที่หลุดถอน แห่งอาลัย เพื่อเป็นที่เข้าไปตัด แห่งวัฏฏะ เพื่อเป็นที่สิ้น แห่งตัณหา เพื่อเป็นที่สำรอก แห่งตัณหา เพื่อเป็นที่ดับ แห่งตัณหา เพื่อออกไปจาก ตัณหา ชื่อวานะ มิใช่หรือ อาวุโส การละกาม การกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความระหายในกาม การเพิกถอนความตรึก อันเกี่ยวด้วยกาม การระงับความกลัดกลุ้มเพราะกาม พระผู้มีพระภาค ตรัสบอกไว้แล้ว โดยอเนกปริยาย มิใช่หรือ อาวุโส การกระทำของคุณนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่ง ของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้ การกระทำของคุณนั่น เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่น ของชนบางพวก ที่เลื่อมใสแล้ว ภิกษุเหล่านั้น ติเตียนภิกษุนั้น โดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ได้กราบทูลเนื้อความนั้น แด่พระผู้มีพระภาค